ฝนตกกลางฤดูหนาว น้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็ภัยแล้งยาวนาน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรา
ภาวะโลกร้อนทำให้โลกเก็บความร้อนไว้มากขึ้น ส่งผลให้สภาพอากาศแปรปรวนสุดขั้ว ทั้งฝนตกผิดฤดู พายุแรงขึ้น และภัยธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้
คำตอบคือ มนุษย์ เราเผาเชื้อเพลิงฟอสซิล ใช้รถยนต์ ตัดไม้ทำลายป่า ทุกอย่างปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้โลกอุ่นขึ้นเรื่อยๆ
งานวิจัยจาก University of Melbourne พบว่า สัญญาณโลกร้อนจากฝีมือมนุษย์เริ่มปรากฏตั้งแต่ปี 1885 แม้จะเป็นยุคก่อนรถยนต์ใช้น้ำมันซะอีก
รายงานจาก UNDP และหน่วยงานไทยระบุว่า ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติที่รุนแรงขึ้น ทั้งน้ำท่วม ภัยแล้ง และคลื่นความร้อน ซึ่งล้วนมีความเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ลดการใช้พลังงานฟอสซิล หันมาใช้พลังงานสะอาด ปลูกต้นไม้ และเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ ก็ช่วยลดผลกระทบได้
สภาพอากาศแปรปรวนไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือเสียงเตือนจากโลกที่เราต้องฟัง